ด่วนอัปเดตล่าสุดพายุโซนร้อนวูติบขึ้นฝั่งไทยรับมือฝนตกหนักอีก3วันพร้อมตั้งรับฝนชุดใหม่กระหน่ำทุกภาคฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่14มิถุนายน2568พายุโซนร้อนวูติบวันนี้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนล่างที่มณฑลกวางตุ้งแล้วในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงต้องรับมือกับฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่องอีก3วันหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 17-20 มิถุนายนการกระจายตัวของฝนภาพรวมในบริเวณประเทศไทยของเราจะลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งหลังจากนั้นให้เตรียมตัวรับมือกับฝนชุดใหม่ที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนเป็นต้นไปลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้พายุโซนร้อนวูติบได้เคลื่อนตัวสูงขึ้นไปใกล้แถบชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้และมีแนวโน้มว่าในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันนี้จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณดังกล่าวในพื้นที่มณฑลกวางตุ้งแต่ยังคงเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังค่อนข้างแรงทั้งยังมีร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนจึงทำให้วันนี้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในขณะที่ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมจึงทำให้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกันจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในขณะที่ช่วงดึกของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่งฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและบริเวณภาคตะวันออกจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีกำลังค่อนข้างแรงหอบนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแต่เนื่องจากพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไปแล้วส่งผลทำให้ลมมรสุมนั้นมีลักษณะแผ่กระจายมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้อีกด้วยทำให้ภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น โดยภาพรวมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนอง60%-70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ ในขณะที่ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็น30%-40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ส่วนมากในฝั่งรับลมมรสุม จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง ตาก และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ชุมชนเมือง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนเนื่องจากในขณะที่ฝนตกถนนมักจะลื่นส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 17 มิถุนายนจะเห็นได้ว่าลมมรสุมเริ่มอ่อนกำลังลงเล็กน้อยเหลือเพียงกำลังปานกลางในขณะที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนได้เคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไปแต่อย่างไรก็ดีบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งภาพรวมจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ส่วนมากในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่หลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้มีฝนลดลงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนหลังจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งคาดว่าในช่วงดังกล่าวลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับจะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณอ่าวตังเกียและประเทศเวียดนามซึ่งจะเป็นตัวช่วยดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้นนั่นจึงเป็นสาเหตุปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ทุกภาคกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งโดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงวันที่ 28 มิถุนายนเลยทีเดียวประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าวอาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้อีกหนึ่งลูกเรายังคงต้องติดตามกับหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวว่ามีโอกาสทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้หรือไม่และจะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้างเนื่องจากระยะเวลายังคงอยู่อีกยาวไกลแนวโน้มลักษณะอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือในแต่ละช่วงวันช่วงเวลาที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ อีกทั้งในช่วงปลายเดือนนี้จนถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคมบางพื้นที่อาจเข้าสู่สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงต้องเฝ้าระวังเตรียมตัวรับมือโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งซ้ำซากและพื้นที่นอกเขตชลประทานควรจัดการบริหารน้ำที่มีอยู่และวางแผนการเพาะปลูกให้สัมพันธ์กับปริมาณน้ำกักเก็บเอาไว้ด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนฝนฟ้าคะนองที่ยังคงมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ